เอา มื้อนี้เป็นการเป็นงานครับพี่น้อง พี่น้อง ในเมื่อกินเหล้าเมื่อวานเนี่ยเมามื้อนี้มา
มื้อนี้
สั่งของมาโรงงานสนาม
มื้อนี้บ่ได้เอิ้นพี่น้องมากินข้าว
บ่ได้เอิ้นพี่น้องมากินข้าวเด้อมาให้เบิ่งช่วยกันว่ามันสิตรงปกบ่อันนี้สั่งหลอดไฟมา เจ็ดหลอด เจ็ดหลอดนี่ตกเป็นเงินนี่ พันกว่าบาทพันห้า พันห้าตก หลอดละ
เกือบสามร้อย
เกือบสามร้อยมาเบิ่งกันว่ามันสิตรงปกบ่อันนี้สั่งมาจาก Shopee นะครับนี่ Shopee มามาเบิ่งกันว่ามันสิตรงปกบ่ อันดับแรกเขาก็ใช้มีดนะครับกรีด กรีด กรีดแล้วเขาปักห้องค่อยๆแกว แล้วแกะแห้งเพราะว่ามันเป็นหลอดไฟ นี่ครับ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ หลอด อันนี้
สี่ร้อยห้าสิบวัตต์เด่นตาตา
สี่ร้อยห้าสิบวัตต์ได้ครับเนี่ย
อืม
ความสว่าง บ่ต้องห่วง
มีจะกีบวะ มีจะกีบอะนะ
ฮะ สองสี่หกแปดมีเก็บมีแปดขีดครับ
เออออกมาแกะเบิ่ง
มีแปดขีด
เสียบเบิ่งเทละหลอด
คันซื้อในงานมันแพงนะครับ
ตกสามร้อยห้าสิบนั่นล่ะ
แต่ละหลอดว่าต่ำกว่าสามร้อยห้าสิบสี่ร้อย
แล้วก็บ่แม่นวัดส่ำนี้เด้ วัดน้อยๆ
ผมซื้อมานั่นมันตก สี่สามร้อยกว่าสี่ร้อยกว่านั่นอยู่นั่นประมาณเจ็ดแปดหลอด
มันร้อยห้าสิบวัตต์
มันร้อยห้าสิบวัตต์หนึ่งอันนี้ผมลองสั่งมาเบิ่ง ว่ามันสี่ร้อยห้าสิบวัตต์ มันเป็นมันเป็นไอ้สีขาวด้วยครับเพราะว่าเขาขายน้ำมะพร้าวมันต้องสีขาว ป๊าดถือใจครับถือใจคอ คอคอคอครับเบิ่งรถ
บ่ทันได้แกะอยู่
แกแล้วเบิ่งรถเพิ่น หลอดบักเงิน
หลอดเพชรเขาเอิ้นหลอดเพชร แอล อี ดี
หลอดเพชรนะครับ หลอดเพชร
จะกีบบ่
แปด
แปดกีบแต่
อืม
เออเอาเสียบโซ่พร้อม
สองสี่หกแปดอืมนะครับ
อืม
งามบ่
งามว่ะ โอ้ งามว่ะ
อืม
เออว่ะ เออ
สุดสุดยอดเลยนะครับลูกไผ่
ถึกใจอยู่มาเบิ่งความสว่างมันบัดเนี้ย
มาเบิ่งความสว่างมันนะครับแล้วผมจะเอา
รุ่นรุ่นรุ่น
สายมาต่อเบิ่งว่ามันสว่างทำไดไป
สีสมบ่สีสมสี่ร้อยห้าสิบวัตต์บ่
ไปส้มกันห้อง มามาแล้วครับมาลุ้นกันว่ามันสีสว่างทำได นี่นี่นี่ อันนี้ขวาไฟนะครับอันนี้เขาก็ถอดถอดแล้วนะครับขาวนี่ออกก่อน แล้วก็สิม้วนเลยนี่ แปดแฉกคนนี้ครับมันธรรมดาเลยแปดแฉกเลยครับ ค่าก็ดอกทานตะวันดีเมืองเอาโดด
ดอกบักใหญ่ว่ะ
อืม ไม่
ปาด
สว่างบ่ครับ
โอ้
มาเบิ่งความสว่าง
สว่าง โอ้สว่างก็ตัวก็ สี่ร้อยห้าสิบวัตต์เนาะโอ้โหจ้าตาเลยวะ สองร้อยกว่าบาทอ่ะ
เอา ถือใจผมอยู่ครับ
เออเกินคุ้มว่ะ
สุดยอด เยี่ยม
หันหันไล่สว่างไปหากล่องลูกเหลี่ยมปะ
กด
โอ้โห
เป็นไงครับ
ถ้าเราซื้อตามร้านแถวบ้านอ่ะตกสี่ร้อยห้าสิบห้าร้อยเลยนะ
หลอดหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยเกือบห้าร้อยนะครับเนี่ย
เพราะว่ามันสี่ร้อยห้าสิบวัตต์
อันนี้ผมซื้อมาจาก Shopee ครับ ถูกใจมากๆเลยครับเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบวัตต์ ตรงปกครับ บ๊ายบาย
แก้ว
แก้ว